ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto บ้านสวน Channel นะคะ วันนี้พารถ Eco Car สี่ ประตูมาให้ดูอีกหนึ่งคันนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะ ช่วยผ่อนปีหน้า หนึ่ง ปีเต็มๆ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ สองพัน กว่าบาท ได้ยินแล้วใช่แล้วค่ะ หนึ่ง ปีเต็มๆของคุณนะคะ คุณจะผ่อนเพียง สองพัน กว่าบาทเท่านั้น คันนี้เป็น Attrage GLX นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นรถเกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า ได้ปีใหม่ด้วยนะ ผ่อน สี่พัน เนี่ยนะคะ เป็น สี่พัน ตลอดสัญญาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เอาล่ะนะ เช้านี้อาจจะกุกกุกกักๆนิดนึงนะทุกคน ไม่ว่ากันนะนะคะ คันนี้ก็เป็น Attrage GLX นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกพร้อมไฟ daylight มาให้ด้วย ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดี Bridgestone ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะ คันนี้ก็เป็นรถสี่ประตูนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันปลายท่อคู่มาให้ด้วย มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะคะ ให้ครบแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เปิดตรงนี้เลย วันนี้รถเยอะมากอ่ะทุกคนนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าก็ดูแลลูกค้าปล่อยรถไปนะคะ นี่นะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่มอมแมมนิดนึงนะ ไม่ว่ากันนะคะ อยากจะรีวิวให้ดูก่อนเลยนะคะ รีบค่ะนะคะ กลัวเพื่อนๆไม่มีรถทันใช้นะคะ ก่อนสิ้นปีนะคะ คันนี้ค่ะ ห้องสัมภาระกว้างกำลังดีเลยนะคะ เราจะใส่ยางอะไหล่แม่แรงใส่ไว้ให้ครบเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่ารถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำไหมนะคะ ให้ดูว่าน็อตเดิมๆแบบนี้ น็อตเดิมๆแบบนี้นะคะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างมีให้ครบเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ที่นั่งของผู้โดยสารด้านหลังนะนะคะ นี่เลยนะคะ มีเบาะพรมสลับผ้านะคะ ที่พักแขนนะคะ มีที่วางแก้วสองตำแหน่งแบบนี้เลยนะจ๊ะ รถสวยเลี่ยมมาก สำหรับภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ คันนี้ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพื่อนๆสามารถเชื่อมต่อกับตรงกลางคอนโซลได้ นี่ค่ะ ปรับโหมดต่างๆได้นะคะ รับสายวางสายเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลย คันนี้เป็นรถปี สิบเก้า ค่ะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ตรงกลางจอนะคะ คันนี้ได้จอทัชสกรีนนะคะ สามารถใช้ปลายนิ้วสัมผัสได้เลยนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้แล้ว ที่วางของนะคะ เก๊ะวางแก้วทุกอย่างมีให้ครบเลยนะคะ เกียร์ใส่ของอยู่ตรงนี้มาพร้อมกับ book service นะคะ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะ ภาษีพรบนะคะ เราต่อให้ม่านบังแดดนะคะ นี่เลยนะคะ มีกระจกในตัวด้วย ไฟหน้าเก๋งนะคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะ และคันนี้นะคะเป็น Attrage GLX นะคะ เครื่อง พันสองร้อย ซีซี นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ราคาพิเศษเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนตลอดสัญญาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็เราจะช่วยผ่อนนะคะ เราช่วยผ่อนให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ปีเต็มๆ เพื่อนก็จะผ่อนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ฟังมาจนจบนะคะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์รับรับสิทธิ์นะคะ โปรโมชั่นด้านล่างได้นะคะ หรือว่าจะโทรหา add ไลน์มาได้เลยนะคะ เรามีน้องแอดมินคอยตอบให้อยู่นะคะ อยากมีเพื่อนๆนะคะ ที่ดูจาก YouTube นะคะ และได้รถกัน จะบอกว่าของเรานะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วย ไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกคันนะคะ เราเช็คความพร้อมให้หมดแล้วนะ รับประกันไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ